ค่ะวันนี้นะคะจีก็ มา รีวิวนี่เลยค่ะเป็นขนมนะคะก็เป็นคุกกี้ทักทายนั่นเองนะคะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะจีได้ซื้อมาทั้งหมดสามชิ้น <laughs> สามชิ้นนั่นเองนะคะ นี่เลย มันก็จะมีเป็นรสนมเนยด้วยนะคะแต่จีซื้อรสช็อกโกแลตมาหมดเลยนะ คุกกี้ทักทายวันนี้ขอทายว่า หา อ่าน ได้ในซอง โอเคค่ะก็ มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เลยนะคะเป็นอันแรกเลย ก็มาแกะกันเลยนะคะ นะคะจีก็แกะได้แล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันคืออะไร แกะออกมานะคะอืมกลิ่นเป็นช็อกโกแลตเลยนะคะ อืม แกะมาได้แล้วเป็นรู้สึกว่าจะเป็นซองสีเขียวๆ ช็อกโกแลตนะคะ <gasps> นี่นะคะก็ใบนะคะก็ได้เป็นนี่เลย ช็อกโกแลตนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะ มาเรามาสนใจใบกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะวันนี้ขอทายว่าได้เป็นผู้หญิง อ่านว่าเออ โฟกัสค่ะ อ่านว่า ก็อ่านว่าความรัก ถ้าออกไป ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ จะมีโอกาสพบเจอคนรู้จักอีก <laughs> ก็ได้นะ ค่ะ <laughs> ก็เป็นสีมงคลบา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  ค่ะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยว ก็มาลองชิมกันเลยนะคะ เลยนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ แกะได้ไหมเนี่ยอืม อืม นี่นะคะจีก็ แกะได้แล้วนะคะ อ้าว อุ้ยได้เป็นซองสีเขียวอีกแล้วนะคะ โอ้คุกกี้ไม่เหมือนกันเลย นี่แหละค่ะเอ้ยเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน นี่นะคะ เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์งอบงอบนะคะ นี่เลย ก็ยังไม่อ่านให้ดูนะคะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแล้วก็ต่อต่อ ก็ต่อไปนะคะเป็นอันสุดท้ายเลยนะคะ วิริยาจุปติกตมีโต กินไม่ได้สักที มาลองชิมอันนี้กันว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า อืม อร่อยมากเลยนะคะ โอ้ย ได้เป็นสีเขียวอีกแล้วนะคะ มันก็สีเขียวหมดเลย เป็นคุกกี้นั่นเองนะคะ อ่าได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจิ๊กขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย